หน่วยนี้จะเป็นหน่วยที่ 2 ของรายวิชาเทคโนโลยีสื่อเสมือนจริง จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบและเครื่องมือที่ใช้สำหรับการสร้างเทคโนโลยีเสมือนจริง ก็สาระการเรียนรู้ก็จะประกอบด้วย 1. ระบบเทคโนโลยีเสมือนจริง 2. รูปแบบของสื่อเสมือนจริง 3. การนำเทคโนโลยีสื่อเสมือนจริงไปใช้ในงานธุรกิจ 4. โปรแกรมและเครื่องมือที่ใช้สำหรับการสร้างเทคโนโลยีเสมือนจริง ความนำนะก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเนื้อหาของหน่วยที่ 2 ก็จะมาเรียนรู้กันว่าเป็นอย่างไรบ้าง คือการสร้างเทคโนโลยีเสมือนจริงในปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างมาก ใช้เทคนิคและเครื่องมือต่างๆ มากมายตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงสุด ถ้าเป็นในระดับพื้นฐานผู้ที่สามารถสร้างสื่อนี้ได้ก็ไม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้วิธีการสร้างหรือใช้เครื่องมือมากนัก แต่ถ้าเป็นระดับสูงขึ้นก็จะใช้เครื่องมือและโปรแกรมต่างๆ เข้ามาช่วยอย่างมาก โดยเฉพาะการมีทักษะในการวาดหรือสร้างตัวละครหรือหุ่นยนต์ที่จะให้แสดงหลังจากที่เข้าไปดูสื่อเสมือนจริงนี้ ระบบเทคโนโลยีเสมือนจริงนะจะประกอบด้วย 1. Desktop VR หรือ Windows All World System นะหรือย่อๆว่า ว้าว ว้าวน่าว้าวจริงๆนะดูสื่อ AR ทีไร เป็นระบบความจริงเสมือนที่ใช้จอภาพของคอมพิวเตอร์ในการแสดงผล ระบบที่ 2 ก็จะเป็น Video Mapping นะ Video Mapping ก็จะเป็นการนำวิดีโอมาเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องมือนำเข้าข้อมูลของผู้ใช้และใช้กราฟิกคอมพิวเตอร์นำเสนอการแสดงผลโมเดลแบบ 2 มิติหรือ 3 มิติก็ได้ โดยผู้ใช้จะเห็นตัวเองและเปลี่ยนแปลงตัวเองจากจอภาพได้ ระบบที่ 3 ก็จะเป็น Immersive System นะเป็นระบบความจริงเสมือนสำหรับผู้ใช้ส่วนบุคคลโดยผู้ใช้นำอุปกรณ์ประเภทจอภาพสวมศีรษะ หรือเราเรียกว่า Head Mounted Display หรือ HMD นะได้เช่นหมวกเหล็กหรือหน้ากากมาใช้จำลองภาพและการได้ยิน ระบบที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของ Telepresence นะเป็นระบบเสมือนจริงที่มีการนำอุปกรณ์ตรวจจับสัญญาณระยะไกลที่อาจติดตั้งกับหุ่นยนต์เชื่อมต่อการใช้งานกับผู้ใช้ 5. Augmented Mixed Reality System ก็เป็นการผสมผสานระหว่าง Telepresence ระบบความจริงเสริมและเทคโนโลยีภาพเพื่อสร้างสิ่งที่เสมือนจริงให้กับผู้ใช้นะครับตื่นตาตื่นใจ มาดูรูปแบบของสื่อเสมือนจริง นะรูปแบบที่ 1 ก็ Augmented Reality หรือเราเรียกว่า AR นะครับที่เรารู้จักกันเป็นส่วนใหญ่ ก็คือเป็นการนำเทคโนโลยีมาประสานระหว่างโลกแห่งความจริง และความเสมือนจริงเข้าด้วยกัน ด้วยการใช้ระบบซอฟต์แวร์และอุปกรณ์เชื่อมต่างๆ เช่นเว็บแคมของคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์อื่นที่เกี่ยวข้อง โดยวัตถุเสมือนที่ว่านั้นอาจจะเป็นภาพวิดีโอเสียง ข้อมูลต่างๆ ที่ประมวลผลมาจากคอมพิวเตอร์มือถือ นะหรืออุปกรณ์สวมใส่ขนาดเล็กต่างๆ และทำให้สามารถตอบสนองกับสิ่งที่จำลองนั้นได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเกมโปเกมอน ซึ่งเอาโทรศัพท์ไปส่องตามสถานที่ต่างๆ อาจจะเห็นตัวโปเกมอนในหลายๆรูปแบบนะ สนุกมากถ้าใครเคยเล่น นะเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ดังเฉพาะในประเทศไทยนะ ดังทั่วโลก คือขับรถไปที่ไหนก็จะใช้ส่องหาตัวโปเกมอนแบบต่างๆกัน อันที่ 2 รูปแบบที่ 2 ก็จะเป็น Virtual Reality หรือ VR ก็คือการจำลองภาพให้เสมือนจริงแบบ 360 องศา ดูได้รอบเลย ซึ่งเทคโนโลยีนี้จะต้องใช้ควบคู่ไปกับอุปกรณ์สำคัญนั่นก็คือแว่นตา VR โดยผ่านการรับรู้ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นเสียงการสัมผัสหรือแม้กระทั่งกลิ่น และทำให้สามารถตอบสนองกับสิ่งที่จำลองนั้นได้ อันนี้ VR เสมือนจริง อันที่ 3 Mixed Reality นะหรือ MR เป็นการนำเอาโลกแห่งความเป็นจริง และองค์ประกอบดิจิทัลมารวมกัน ใน Mixed Reality นี้ก็คือว่าผู้ใช้จะโต้ตอบกับสิ่งของและสภาพแวดล้อมทั้งในโลกแห่งความเป็นจริงและเสมือน โดยใช้เทคโนโลยีการสัมผัสและการสร้างภาพยุคใหม่ ต่อไปเรื่องของการนำเทคโนโลยีสื่อเสมือนจริงไปใช้ในธุรกิจ นะ คือถ้า ใครที่เอาเทคโนโลยีสื่อเสมือนจริงไปใช้ในธุรกิจเนี่ย ก็จะอาจจะเนื่องมาจากสาเหตุอะไรประการหนึ่ง ต้องการแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ นะเพราะปัจจุบันและอนาคตเนี่ย เทคโนโลยีเป็นเหมือนผู้ช่วยและเครื่องมือสำคัญ ถ้าสังเกตว่าหน่วยงานทางธุรกิจใดที่ใช้เทคโนโลยีสื่อเสมือนจริงมาใช้ในการนำเสนอข้อมูล จะเป็นที่น่าสนใจเป็นพิเศษ เพราะแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ สามารถปรับตัวให้กับทันกับยุคสมัยได้ 2. ทำให้ธุรกิจทันสมัยทันโลก เทคโนโลยีสื่อเสมือนจริงเป็นเทคโนโลยีของการนำเสนอภาพเสมือนจริงที่มองเห็นภาพผ่านแว่น ซึ่งทำให้ผู้ชมเหมือนได้เข้าไปอยู่ในสถานที่จริงทำให้องค์กรที่นำเทคโนโลยีนี้มาใช้เป็นธุรกิจที่ทันสมัยทันโลก 3. การแข่งขันทางธุรกิจสูง ถ้าเรามัวแต่ใช้แบบของเดิมๆ เทคโนโลยีเดิมๆ สื่อเดิมๆ ก็อาจจะไม่ทัน นะ โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยวงการนักศึกษาเองก็แล้วแต่ก็ยังใช้เทคโนโลยีนี้เพื่อถ่ายทอดสาระความรู้ ทำให้เห็นภาพสมจริงเป็นความแปลกใหม่นี้ให้เกิดประโยชน์ 4. ชีวิตดิจิตอล นะต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ย เราเข้าสู่ยุคดิจิตอลสมบูรณ์แบบแล้ว นะในมุมมองของการทำงานองค์กรแต่ละธุรกิจจะสามารถเชื่อมต่อโลกทั้งใบได้ด้วยภาพเสมือนจริงเช่นสามารถประชุมผ่านเทคโนโลยีนี้แม้ว่าจะอยู่กันคนละแห่งก็ตาม 5. การใช้สมาร์ทโฟน นะสมาร์ทโฟนเนี่ยเป็นมากกว่าเครื่องมือสื่อสาร คือแทนที่จะใช้แค่โทรเข้าโทรออกเท่านั้น สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมหาศาลในธุรกิจที่มีการนำเสนอขายสินค้าผ่านเทคโนโลยีสื่อเสมือนจริงได้ 6. ปฏิสัมพันธ์ที่ดี การมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่อยู่ห่างไกลช่วยขยายฐานธุรกิจได้เร็วเนื่องจากเทคโนโลยีสื่อเสมือนจริงมีความสมจริงมากที่สุดตั้งแต่มนุษย์ได้สร้างมาสามารถใช้เทคโนโลยีนี้ในการประสานงานหรือสื่อสารกับลูกค้าได้ 7. สร้างสีสันให้กับธุรกิจ เรื่องนี้จริงนะเพราะเทคโนโลยีสัมภาพเสมือนจริงเนี่ย จะสร้างสีสันให้กับโลกธุรกิจที่ไม่ใช่แค่วงการเกมเท่านั้นแม้แต่วงการแพทย์การศึกษาก็สามารถใช้ตัวช่วยทั้งสองแบบนี้ เป็นสื่อการเรียนการสอนที่น่าสนใจได้ 8. เข้าถึงได้ง่าย โลกอนาคตมีการแข่งขันสูงถ้าต้องการให้ธุรกิจเข้าถึงได้ลูกค้าได้เร็วและสร้างความจดจำให้กับผู้ชมได้ดีการใช้ภาพเทคโนโลยีสื่อเสมือนจริงสื่อสารมีความรวดเร็วและสมจริงมากกว่าเช่น การเล่าเรื่ององค์กรผ่านการชมภาพสมจริงนี้ก็ยังทำให้ลูกค้าได้เห็นภาพรวมขององค์กรได้เหมือนอยู่ในสถานที่จริง 9. ลดต้นทุนให้กับธุรกิจ เมื่อมีการใช้งานมากขึ้น ราคาของเทคโนโลยีสื่อเสมือนจริงจะถูกลง แต่ประโยชน์ที่ได้รับจะได้จำนวนมากผู้ที่ทำธุรกิจจึงไม่ควรมองข้าม หากต้องการทำให้ธุรกิจมีความเจริญก้าวหน้า ควรต้องใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยล้ำหน้าสามารถสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ อันนี้ก็คือ สาเหตุสำคัญที่เรานำเทคโนโลยีสื่อเสมือนจริงไปใช้ในทางธุรกิจ โปรแกรมและเครื่องมือที่ใช้สำหรับการสร้างเทคโนโลยีเสมือนจริงมีมากมายเลย ให้เราค้นคว้าเพียงแต่ว่าอันไหนเป็นพื้นฐาน อันไหนต้องมีทักษะขั้นสูง มีความรู้ สูงหน่อยถึงจะทำได้ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ย อันที่ 1 โปรแกรม Unity 3D เนี่ย สร้างพระเกม 2 มิติก็ได้ สร้างเกม 3 มิติก็ได้ อันนี้มืออาชีพ นะ โดยใช้งานร่วมกับ Vuforia หรือ Visual Studio นะ ส่งออกเป็นเว็บ HTML5 และแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการต่างๆ ก็ได้ แล้วก็สามารถนำไปติดตั้งในสมาร์ทโฟนได้ทันที คือพูดง่ายคนที่จะเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของ Unity 3D เนี่ยจะต้องมีทักษะในการวาดหุ่นยนต์ วาดรูปสัตว์ หรือวาด เฟอร์นิเจอร์หรือบ้าน ที่เป็น 3 มิติได้ นะอันนี้คือลักษณะของ Unity ใช่ไหมครับ ที่เขาใช้สร้างเกมนั่นแหละ นะสร้างเกมต่อสู้กัน หรือสร้างภาพยนตร์ Vuforia Vuforia นี่ก็คือเนี่ยใช้ร่วมกับอของโปรแกรม Unity ก็เป็นโปรแกรมฟรีนะ สามารถที่จะสร้าง สื่อ AR ได้นะต้องการพัฒนามีระบบพัฒนา SDK ที่รองรับการทำงานได้ทั้งในรูปแบบ 2 มิติและก็ 3 มิติด้วย นะนี่ Vuforia นะเพราะฉะนั้นคนที่ ทำเนี่ยต้องมีความทักษะในการวาดรูปพอสมควรเลย อันที่ 3 โปรแกรม Android Studio อันนี้ก็เหมือนกันใช้พัฒนา Mobile Application สำหรับ ระบบปฏิบัติการ Android โดยเฉพาะเป็นเครื่องมือ IDE จาก Google อันนี้ก็ เป็นการพัฒนาแอปพลิเคชันอีกอันหนึ่ง นะ Android Studio Java JDK ก็คือชุดเครื่องมือในการพัฒนาโปรแกรมของ Java นะคนที่จะต้องการพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับ Android จะต้องติด ตัว Java JDK เข้าไปด้วย เพราะว่าจะทำให้โปรแกรมมันสามารถ compile แอปพลิเคชันได้ นี่คือ Java โปรแกรม Visual Studio อันนี้ เป็นโปรแกรมที่ใช้พัฒนาซอฟต์แวร์ระบบต่างๆ ที่สามารถใช้เขียนโปรแกรมภาษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษา C หรือ C+ นะ C# นะครับ ก็คือเขียนที่เป็นรูปแบบบังคับ เขียนง่ายมีความทันสมัย นะ การพัฒนาเทคโนโลยีเสมือนจริง จะใช้โปรแกรม Vuforia และ Unity 3D เป็นหลัก แต่หากต้องการเขียนชุดคำสั่งที่เฉพาะเจาะจงจะต้องใช้โปรแกรม Visual Studio ร่วมพัฒนาด้วย เห็นไหมครับ คือจะไม่ใช้โปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่ง ใช้โปรแกรมร่วมกัน หลายอย่าง ถ้าเราทำในขั้นสูงขึ้นไป Aurasma โปรแกรม Aurasma เป็นซอฟต์แวร์หนึ่งที่น่าสนใจ นะเพราะใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ก็ต่อมา จาก Aurasma ก็จะมาเปลี่ยนเป็น HP นะพอเป็น HP พอเป็น HR นะครับ หรือ HP ย่อมาจาก HP นะครับ ตัวย่อ ก็จะเป็นเรื่องของ ก็เปลี่ยนชื่อนะมาเป็น HP Level Studio แต่ปัจจุบันนี้ก็ ยกเลิกละปกติใช้ฟรีด้วย แล้วเป็นโปรแกรมแรก ๆ ที่เอามา ฝึก นะเอามาฝึกใช้ในการสร้าง เทคโนโลยีสื่อเสมือนจริงหรือ AR นี่แหละนะครับแต่น่าเสียดายที่ยกเลิกไปแล้วตอนนั้นมีคนนิยมใช้มาก เพราะง่ายไม่ยากเหมือน Unity นะครับ Zappa Application นะ Zappa ก็เพิ่งเริ่มใช้กันมาไม่นานประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมานี่เอง ก็คือว่าสามารถที่จะชดเชยตัว Aurasma ได้พอสมควรเลยล่ะนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการใช้มีทั้งแบบเสียตังค์และก็ไม่เสียตังค์ได้ด้วย ก็อันนี้เป็นเรื่องที่มาจังหวะพอดีนะที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการสร้างสื่อเสมือนจริงตัว Zappa เป็นสัญลักษณ์ Zappa แล้วก็จะเป็น Zapcode อีกอันหนึ่งโปรแกรม Maya อันนี้ใช้สร้างสามมิติแล้วเอาไปประกอบกับ Unity หรือ Vuforia พวกนี้นะครับสามารถสร้างภาพสามมิติจากโปรแกรม Maya นี่แหละนะไปใช้เป็นโมเดลสามมิติเห็นไหมครับไปสร้าง เป็นโมเดลสามมิติต่อสู้เกมต่อสู้ หรือภาพยนตร์ อีกอันแอปพลิเคชัน Layar อันนี้ก็นิยมใช้นะเป็นโปรแกรมที่เริ่มเป็นคนนิยมใช้มากขึ้น Layar เป็นแอปพลิเคชันนะคือเช่นโปสเตอร์หน้าปกนิตยสารโฆษณารวมไปถึงรหัสสินค้าที่เป็น QR code สามารถเชื่อมโยงการระบุตำแหน่งทางภูมิศาสตร์หรือ GPS สำหรับการค้นหาสถานที่ในบริเวณใกล้เคียงเช่นร้านอาหารหรือกิจกรรมอื่นที่น่าสนใจ อันนี้ก็คือ Layar เอาละเราได้เรียนรู้โปรแกรมแอปพลิเคชัน หรือเครื่องมือ หรือระบบที่ใช้ในการสร้างสื่อเสมือนจริงเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ เข้าเรื่องของ Zappa ล่ะ ที่เราจะใช้ในการสร้างสื่อ AR ตัวนี้ เตรียมตัวพบความน่ามหัศจรรย์น่าสนใจ และเป็นอะไรที่พลาดไม่ได้สำหรับหน่วยที่ 3สำหรับหน่วยที่ 2 จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ